สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาวาดเจ้าสัตว์เป็นหุ่นยนต์นะครับ พร้อม ถ้าทุกคนพร้อมอะไรไปดูกันครับ โอ้โหยังสวยอ่ะ ต่อไปก็ระบายสี เสร็จแล้วป้าป้าถ่ายรูปเลยป้าป้า ดิ สุดยอดเลย มากับเจ้าซันไหน เจ้าซันแบบเต๊ะๆว้าว สวยไหมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องไปด้วยครับอย่าถ้าใครอยากดูคลิปปัดอีก คอมเมนต์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ